สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูกิฟสอนศิลป์จะมาสอนนักเรียนเรื่องของงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนชีวิตและสังคมนะคะ ศิลปะกับชีวิตนะคะ ศิลปะกับชีวิตนะคะ ศิลปะมาถ่ายทอดเกี่ยวกับการเผชิญของสิ่งที่มนุษย์ได้กระทำอยู่ในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่อาศัยยารักษาโรค การพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ความปลอดภัย แล้วก็ด้านของเทคโนโลยีนะคะ ศิลปะสะท้อนความงามนะคะ เป็นการรวบรวมในเรื่องของความประณีต ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นสิ่งที่ มีคุณงามความดีนะคะทำให้ผู้ที่ เห็นนะคะประทับใจสิ่ง เหล่านี้เรียกว่าคุณค่าด้านความงามนั่นเองค่ะ ศิลปะสะท้อนเรื่องราวนะคะ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องราวที่นำเสนอเหตุการณ์สำคัญของคนในแต่ละเชื้อชาตินะคะ ที่น่าสนใจ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอดีต อาจจะเป็นเรื่องของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพนะคะ หรือว่าการเรียกร้องสิทธิต่างๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างผลงานนะคะ 2 ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในสิ่งลี้ลับศรัทธาต่างๆนะคะ มนุษย์นะคะไม่ว่าชาติใดย่อมมีความเชื่อด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ เมื่อมนุษย์มีความกลัว มีความเชื่อ มนุษย์จะหาสิ่งที่มาคลี่คลาย ดับความกลัวของตนเองนะคะ เช่น ความเชื่อในสิ่งลี้ลับ เทพเจ้านะคะ นรก สวรรค์ ไสยศาสตร์ต่างๆค่ะ 3 เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีนะคะ มนุษย์ทุกคนนะคะย่อมมีวัฒนธรรมและประเพณีเป็นของตนเอง และด้วยความรักความศรัทธานะคะทำให้เกิดพลังและแรงบันดาลใจ ที่จะถ่ายทอดความเชื่อ ความศรัทธาให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ จึง ถูกสะท้อนผ่านจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ออกมา เป็นงานทัศนศิลป์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างภาพผลงานนะคะ นี่ก็คือผลงานวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ 4. เรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีนิทานพื้นบ้าน สำนวนคำพังเพยสุภาษิตต่างๆนะคะ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ที่สามารถบรรยายเนื้อหา ให้ผู้ดูได้รู้อย่างชัดเจนนะคะ โดยแสดงเป็นภาพเล่าเรื่องนะคะ เช่น ภาพจิตรกรรมไทย สังทอง และรามเกียรติ์เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างภาพผลงานค่ะ 5 ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เป็นการนำเสนอเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในด้านวิทยาการต่างๆนะคะ ที่นำพาให้ประเทศนั้นๆเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณค่าของเรื่องราวประเภทนี้สามารถโน้มน้าวให้ผู้ชมเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น เรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ยานอวกาศ วงการแพทย์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ และการสื่อสารเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างผลงานค่ะ เห็นไหมคะ ในเมืองกรุงเทพมหานครเรา มีความเจริญก้าวหน้าเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ การก่อสร้างบ้านเรือนอาคารต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ อิทธิพลของศาสนาที่มีผลต่อทัศนศิลป์นะคะ ด้านจิตรกรรมกับศาสนาค่ะ เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา ผ่านการวาดภาพ เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติของศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ นี่คือตัวอย่างภาพจิตรกรรมนะคะ ภาพพุทธประวัตินะคะของ ศาสนาพุทธและภาพจิตรกรรมโมเสกนะคะของศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ประติมากรรมกับศาสนานะคะ เป็นงานทัศนศิลป์ที่มีลักษณะเป็นสามมิตินะลูกนะจำไว้นะ เช่นรูปปั้นรูปแกะสลักนะคะ มักสร้างเพื่อเป็นที่เคารพบูชา เป็นศาสนวัตถุนะคะ เป็นต้น เช่นพระพุทธรูปในศาสนาพุทธ เทวรูปในศาสนาพราหมณ์ รูปปั้นพระเยซูในศาสนาคริสต์ค่ะ ตัวอย่างภาพประติมากรรมนะคะ พระพุทธรูปศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็รูปปั้นเทวรูปค่ะ สถาปัตยกรรม กับศาสนาค่ะ เป็นงานทัศนศิลป์ที่เกิดจากการปลูกสร้าง มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์ใช้สอยในการประกอบพิธีกรรม เช่น มุสลิมในศาสนาอิสลาม เจดีย์ในศาสนาพุทธ โบสถ์หรือวิหารในศาสนาคริสต์เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างภาพสถาปัตยกรรมค่ะ สถาปัตยกรรมไทย ในศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็ภาพโบสถ์ในศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ การรับรู้ทางการมองเห็นในงานทัศนศิลป์ทำให้เกิดแรงกระตุ้นและตอบสนองทางด้านจิตรกรรม พร้อมกันนั้นนะคะ จิตใจของมนุษย์ ก็เป็นตัวแปรค่าและกำหนดความงาม ความประณีตเรื่องราวและประโยชน์ต่อสังคม มนุษย์รับรู้ได้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะคะของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ ความงามและเรื่องราวจะเกิดมีคุณค่าก็เพราะการรับรู้ด้านการมองเห็น เกิดความรู้สึกประทับใจ มีความอิ่มเอมใจนะคะ แล้วก็ สำหรับงานทัศนศิลป์เนี่ยไม่ว่ารูปแบบใดนะคะ ย่อมมีคุณค่าในตัวของผลงานของตัวชิ้นงานนั้นอยู่แล้วนะคะ ศาสนาแต่ละศาสนามักมีคติธรรม พิธีกรรม วิธีการปฏิบัติของศาสนาแตกต่างกันออกไปนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อการสร้างงานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สัดส่วน และการตกแต่งนะคะ คือแตกต่างกันแน่นอนนะคะ งานทัศนศิลป์จึงมีลักษณะเฉพาะของแต่ละศาสนา เช่น การสร้างศาสนวัตถุที่คนให้ความเคารพบูชา ศาสนสถานของพระพุทธศาสนาจะแตกต่างจากศาสนาคริสต์ หรืออิสลามเป็นต้นนะคะ คือมีความแตกต่างอยู่แล้วนะคะในแต่ละศาสนา ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ การบ้านชิ้นสุดท้ายนะคะลูก กิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์ภาพให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาพหัวข้อ ศิลปะในศาสนาที่ฉันนับถือนะคะ ไม่ว่าตอนนี้หนูจะนับถือศาสนาไหนนะลูก ศาสนาพุทธ อิสลาม หรือคริสต์นะคะ ก็สามารถวาดภาพตามจินตนาการของตนเองได้เลยนะคะ ในกระดาษ A4 วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ และครูขอทิ้งท้ายไว้ด้วย กับคำว่าชื่นชมและชื่นใจนะคะ ที่นักเรียนป.6 ของคุณครูมีความรับผิดชอบมากๆเลยนะคะ